สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมSuTime เนี่ยเกม Roblox Map Anime Ranger X นะครับวันนี้ผมจะมาแจก ไฟล์มาโครในการ AFK map เอ้ยไม่ใช่ map ดิด่านดิเอ้ยด่าน Ranger Stage นะครับ โอเคจะเป็นไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมโอเคขั้นตอนแรกนะท่านผู้ชมให้ไปที่ขีดสองขีดแล้วก็ setting แล้วก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับตามนี้เลย ขนาดจอ fix เท่านี้เท่านั้นนะครับถ้าเปลี่ยนอย่างอื่นจะใช้ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ frame rate ก็ fix ที่45นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็โมเดลเป็น Samsung Galaxy A2s 5G นะครับโอเค หลังจากท่านผู้ชม setting เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ run มาโครได้เลยเดี๋ยวผมจะแจกไฟล์ไปใต้คลิปนะครับโอเค run ไปเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะถ้ามันกดออกก็ไม่ต้องกลัวเราแป๊บนึงเดี๋ยวมันกดเข้าให้เห็นไหมเข้าให้ละ แค่นี้เลยเนี่ยไม่ง่ายมีอะไร เราไปนะครับท่านผู้ชม มันก็จะเล่นเลื่อน run ไปเรื่อยๆ เราไปครับ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวจะกดโหวตให้ โหวตแล้วให้แล้วนะครับ แล้วก็รอไป เนี่ยแค่นี้เลย จะจบกี่นาทีก็ไม่ต้องกลัวนะครับกี่นาทีก็เล่นได้มาโครตัวนี้ AFK ไปเลยนะครับตั้งคืนยาวๆสำหรับคนที่แบบอยาก AFK ไปทำไปนะครับเราไป แล้วจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แค่นี้เนี่ยก็ปล่อยยิ่งจบไวยิ่งเอาง่ายคือยิ่งจบไวยิ่งดี อันเนี้ยกดเด็ก จบด้านหนึ่งก็ไปจบ act 1ก็ไป act 2 act 2ไป act 3แล้วก็กดออกนะครับจบเลยไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกเผลอๆทำจริงๆไม่ถึง30วิด้วยซ้ำนะครับ หมดแล้วนะครับก็แค่นี้เดี๋ยวรอให้มันจบ act 2 act แล้วไป act 3แล้วก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปให้ดูนะ เนี่ย act 3แล้ว รอไปฮะรอไป จริงจะหันจอก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่ได้มีผลกับมาโครแล้วเนี่ย นี่แล้วรอไป ปึ๊บจบแล้วนะ ปึ๊บก็รอไปเดี๋ยวกดเน็กให้แล้วก็กลับล็อบบี้เห็นไหมไม่มีอะไรเลย จบแล้วไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชม ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันครึ่งชั่วโมงมันลงได้รอบหนึ่งใช่ไหมท่านผู้ชมก็1 ชั่วโมงก็ลงได้2รอบประมาณนี้ เนี่ยด่านละ2รอบเนี่ยโอเคกดไปไม่ได้กดไปเห็นไหมกดละ เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เนี่ย Demon Forest นะครับ รอไป แค่เนี้ย แล้วก็รอไป จบนะครับไม่มีเลยแหละ นี่นะท่านผู้ชมหมดแล้วเนี่ย จบด่านต่อไปมันก็มาด่านต่อไปให้ โอเคก็สั้นๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้อยู่แล้วก็ see you again goodbye นะเจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายไปแล้ว